รอคือห่อ้ลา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 พี่ดอวเลยงานแดกงานแดกเป็นปูเป็นยาเลยดิเอออป็นอะไรป็กระปูดี้อะไรกเือนลเราถึงนีเพือนในกั โอ้เฮียวอยู่บ่นะมาแห้งเงินมีมาขอบุญ

太便宜。 เราไฟบอกเปเทงเปิดเทิข้างล่างเลยไม่ดุมาดีเนาะมาดีมาดีป้านมเนาะบว่าเน่่เน่เ่านบ่กเกิดเจ้าเนาะ เอาแบบเงยได้เงนี่่ขามาในเพื่อนเลยแลนได้เลยข้าบอกไป่านเป็นยังเป็นปูะ แล้วปูแล้วปูดีลูกเอยกนปูหอวแมนปู้อพี่กันลูกเคยกันผูนี่จปูเนี่ยมารับแทนโอ้ปูู้มึงไป้มึงกัน

เกิดยังขึ้นน้องน้องีอ่ตูยาบิดก่อนเพลงหนึ่งกัได้เป็นยังไงนะเป็นบอกอะไรอีตา bakal kami satu yang ada baik ah eh no? ไปมันเป็นเพืはは ah, oh. ่อนเพื mm ่อนพอตู้พอเทาปวแล้วตายไปบ้างนี่ไเนาะไม่ได้คลอยกินหอด

เน่ยเน่เน่ไปเอานะไปหมอนไปลูไปหมอนไปเพ่ไปลูไปเอาลูกไปเอาลูไปพ่อโทรลูกมาดนเอนโทรื่อชื่อพ่อจะได้วนนี่นะพ่อจะได้นี่ ủa <laughs> cháy <laughs> <trái, phu> <laughs> này cháy bà rồi đừng

อยากเมื่ออยากเมื่อไปไปน้ำชาปะไปแช่ผ้ายางไปช่ผาหยางไปเดี๋ยวเราผูกแขนมือก้นลงไป เอาไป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 าไปเอ้าไปไหกมาทั้งเชอ,อเลยอั้ไหนทังอังเชื่อไนอนรับพันนี <c oughs> ดยดิ ตูงหายูเตียงหนน้ะมาเตียงกูเตียงกูดีหนินี่ในกบอยู little, hey. ่ได้ยดเอะ <laughs> <laughs> nhà bài nha <đấy> xin nha bay nha bay Không bay nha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  bay bay nha bay nha bay nó <laughs> <laughs> yeah. phủ khen đó bạn chị nhà, nhà phủ thế đấy bạn để nó xưa cái này mòn cái này đấy <laughs> đấy <để> nhà <laughs> <laughs>

เฮ้นีไปบุรีพาไปกอนไปแกนตันเลยพันแน่ลูกตันนักนียู่เลยน้ำสู้เลยนะต่นาน้ ขอบคุณใจเด้อผัวเดียวไม่เดียวเด้อ้อุ่ คือนพูดลาลลพี่ดอวเลยงานแรกงานแรกเป็นปูเป็นยาเลยดิเอออะไรกับปูดีอะไรกั จื้อจี่อหรอกจื้อื่หลอกคุ้ยางยังนี้บ่อาไปมหาไมาหาบ่าาพอบ่ น้อยนงเลยเลยอ้ชาบด้ยชาบชาลูกปเอ้ชาบนด่าอ้ยิวยออกไปเมือไปลมือไปเมือไปไปพอดี่นี่งชุดเมือดังก็เก็บซังขาบมรทุกกระดนออกด้วยว่ะเด็กเพื่อทีตามดังวะ เม <c oughs> ื่อเมื่อไปเมื่อไปอะไก็มาแล้วนี่เมื่ออะไรอยากเมื่ออะไรบอกจวไปนอนบอกนอนกินกินบ่เมื่อเลยก็จะไปได้เลยไปอยากลองนดดได้ติบอกไม่ดีรุ่นเรียนคือดีเรียนลงอยไปกนขตรงไปนั่นข้อีตรงเลยบอกใมาไนาดนีวะเรีอ

ฮะเชื่อนมขอเงินก่อนขอเงินก่อนเราขอเงินแม่ก็ขอเงินขอเงินเงินแน่ขอเงินแน่ขอเงินชาไปขอเงินชาไปก็ขอบ่ไปกล้าขอบอกล้าขอบ่ขอเงินแน่อยู่ซื้อกันได้ไปซื้อกันได้ปะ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 ไป้อไปวันนี้พันยาปะ ไปย่าไปดูะย่างไปถาไปมองไร้านไหนอากาด้เงินน่ยุลีโอ้ยนยนเดียไป้กานเดี๋ยวไปไม่ให nah ้ไม่ให้ไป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 ไไปกันฮ้อเออ ข้างึงก่อนข้างบงก่อนข้างบนก่อนปไมาเจอขนมเดะไปย่า,ปา,าชื่อขนมชื่ขนม,น,มนมไปชื่อนมไปกินข้าวบาอิ่มหรอเพื่อกินขนมบ่ ไปยังทที่น,นี่เนี่ยชื่อดุทางน,นี้ทางน,น,น,าาน,นี้ทางนี้ทางนี้ดุหา้ทาทขาอยู่าผิได้ดุมันอยู่ไกลพูนะไปบนเถิงเขาย่างเอานาหนานองย่านงอเด๋ไปไปไปเอองัวเอง้องินแน่อของเองแน่วะ เออสวาีแท้เอออเออไปชิยางก็เอาแต่เกิดมันถือขางไงลูกเกิดนะีดาไหนลูกเออเออเปลี่ยนขางไหมมีขาไเออแม่เออมีหนหมแนนแมเออล้มลม Ê, bà, bà, bà. Thấy không? <laughs> nè, ở đấy đụng ở đây. เป็นมิชัมนี้นขนมนะลูกหนูเป็นม,มีชัมนมี้นะขนมนะลูกเไหนเอาไหนมิชัมม้นนี้นลูกเนาะนี่เจนลุงเพชรเองน่ะลุ <c oughs> ม,เมเพชรจะกิน,นใบบอ

Nhà sư mới sao mà ừ. <laughs> lên ừ. này nè bố mẹ con vô đi <laughs> nè Bye bye bà mà cái vâng Mà cái xa ăn tu Ừ, tôi <laughs> nhây <laughs> đồm nữa เช okay. จนออปลาลุงนาอแม่นี่จะนดอปลาลุงเมก่อนแน่ผมการกินหาหารที่สบัยดีเื็อปลาลุงนเนกกนนด้อไอบค